นี่ครับโอ้ เรือยอช เฟอร์รารี่ เพ่วิวนี้สวยมากเป้ ออม <laughs> 3 2 1 โอเค ถ่ายวิดีโอต่อ เนี่ยครับเรากำลังนั่งเรือเฟอร์รี่ ล่องแม่น้ำโดนัลเซนทรัม มาดูวัฒนธรรมของการทำ สวนไร่องุ่นของชาว ประเทศออสเตรียนะครับ สวยงามมาก นี่ถ้าเป็นอากาศไม่ครึ้มนี่จะงามมากกว่านี้อีกนะครับ ดูครับดู นี่คือบรรยากาศข้าง ตลอดสายน้ำนะครับโดนัล ซึ่งมี วัฒนธรรมที่ยาวนาน
เฮ้ยพ่อนี่เครื่องทำความอุ่น
ใช่แล้ว สวยงามมาก นั่นน่าจะเป็นเมืองเก่านะครับ นี่คือบริเวณ ร้านอาหารชั้น 2นะครับ ของเรือ
โอ้เขาเก็บแล้วเกือบถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องจ่ายตังค์ก่อน
ไปกินเรียบร้อยแล้ว
ส่งอันนี้ก็จ่าย
นี่คือบรรยากาศโดยรอบของเรือ
อยากไปมั่งขอเก็บตังค์ปีหน้าก่อนนะ
<laughs> เก็บให้ไวเก็บเยอะๆอยู่บนเรือสำราญหรืออะไรนะพี่เรือล่องแม่น้ำเหรอ
ตอนนี้อยู่ไหนแอม
ล่องแม่น้ำโดนัล เห็นแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว
ที่มันถ่ายหนังปะเนี่ย
แม่น้ำอะไรนะครับแม่น้ำ
แม่น้ำดานุ
ดานุบ
อันนี้
น้ำดานุ
เสื้อร่วงลูก
แบบ โอ้นี่นะครับ วัฒนธรรมข้างแม่น้ำ ดานุบ ประเทศออสเตรีย นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ